ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทัพเรือโต้ทันควันเขมรทรุดคาที่เลยครับพบว่าจนตรอกถึงกับยอมรบนอกแบบพร้อมกับมีความโหดมีความเหี้ยมกับการทำกับดักล่อทหารไทยเราเนี่ยในบริเวณแนวรั้วลวดหนามซึ่งก็ยังรวมถึงเขตแดนบ้านชำรากของไทยเราครับที่ปิดเกมเก็บกู้ทุ่นระเบิดถึงขั้นเขมรเนี่ยขนกำลัง สามสิบ นายพร้อมกับ เอ โอ ที ปลอมย้ำนะครับว่า เอ โอ ที ปลอมเนี่ยมาก่อกวนเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ไทยเราก็เรียกได้ว่าหลายๆเรื่องราวครับมีความไม่จริงใจกับเขมรอยู่เยอะมากแล้วก็เหมือนจะเปิดปฏิบัติการก่อกวนไทยเราเนี่ยตลอดแนวชายแดนเลยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในบริเวณแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองที่เพิ่งมีอัปเดตออกมาเลยนะครับกับกรณีเล่ห์เหลี่ยมของเขมรถึงกับยอมรบนอกแบบครับกับทุ่นระเบิดที่มีการวางเล่ห์กลต่างๆนานาซึ่งรายงานนี้ครับก็เป็นกองทัพภาคที่สองเองที่ออกมาแฉด่านเขมรนั้นเริ่มที่จะออกนอกลู่นอกทางมากยิ่งขึ้นนะครับโดยสิ่งที่แฉเรื่องแรกเลยก็คือการวางทุ่นระเบิดของเขมรครับจะเน้นวางระเบิดเป็นกลุ่มดักทั้งซ้ายดักทั้งขวาดักข้างหน้าและก็ดักข้างหลังคือดักไปสี่ทิศทางเลยแบบสลับฟันปลานะครับวางเป็นคลัสเตอร์ สามถึงหก ทุ่นและก็ยังมีแผนลวงครับเพื่อให้ไทยเราเนี่ยเดินเข้า killing zone ส่วนใหญ่เนี่ยทหารเขมรก็จะตะโกนเรียกชวนทะเลาะนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเผลอเดินเหยียบถือว่าโหดร้ายทารุณมากกับการทำแบบนี้ของเขมรนะครับพร้อมกับจะมีการตัดลวดหนามวางทุ่นใหม่และก็มีการวางกับดักล่อให้ทหารไทยเราเนี่ยเข้าซ่อมแซมและก็เหยียบในพื้นที่นี้ด้วยซึ่งเมื่อเขมรถอนตัวออกจากพื้นที่ก็จะยังมีการเข้ามาวางทุ่นระเบิดเอาไว้อยู่เพื่อดักรอทหารไทยเราเนี่ยจะเข้ายึดพื้นที่แล้วยังมีการสุ่มเส้นทางลาดตระเวนของไทยเราด้วยนะครับว่าเราลาดตระเวนตรงไหนกันบ้างโดยเฉพาะจุดที่เราผลักดันเขมรออกไปเนี่ยเขมรดึกๆมาก็จะแอบวางทุ่นพอรู้อยู่แล้วแหละว่าทหารในเราเนี่ยต้องเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็เรียกว่าพฤติกรรมทหารเขมรครับส่อเจตนาที่จะมุ่งทำร้ายทหารในเราแบบชัดเจนมากๆนะแล้วมันไร้มนุษยธรรมด้วยนะครับผิดอนุสัญญาออตตาวาโดยกองทัพภาคที่สองเองครับก็ได้มีการรวบรวมนะเล่ห์กลของเขมรครับและก็ออกมาแชร์เตือนกำลังพลภาคสนามว่าต้องระมัดระวังอย่างถึงที่สุดนะครับเพราะเขมรเองไว้ใจไม่ได้จริงๆดูอย่างทำแต่ละอย่างนะครับคือการวางระเบิดทุ่นระเบิดเป็นกลุ่มเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าร้ายแรงเลยนะดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังครับซึ่งก็มีภาพให้คุณผู้ชมเห็นด้วยพอเราเห็นเขมรวางแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะนำไปวิเคราะห์ต่อว่าเฮ้ยเขมรทำไมวางทุ่นระเบิดแบบนี้มันเป็นการวางรูปแบบใหม่ของเขาเลยเพราะแต่ละครั้งที่เขมรจะวางเนี่ยจะวางประมาณสามทุ่นนะครับแต่นี่ดักหน้าดักหลังเลยโดยเฉพาะการเก็บกู้เนี่ยมันก็ทำให้ยากยิ่งขึ้นไปอีกนี่เป็นการอัปเดตในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับก็ว่าอยู่ทำไมช่วงนี้เนี่ยคลิปทหารเขมรถึงมีการอยากคุยกับทหารไทยเราเนี่ยทุกครั้งไปที่เจอกันโดยเฉพาะพื้นที่แนวรั้วลวดหนามนะครับเขมรก็จะ ย่องเข้ามาทำเป็นถามไถ่ทำเป็นพูดคุยอยู่ตลอดเวลาเลยเพื่อที่จะทำกับดักล่อทหารไทยเราเนี่ยเข้าไป killing zone นั่นเองก็ได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เราต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ก็หนักไม่แพ้กันแต่ว่าไม่ใช่พื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งหรือว่าพื้นที่กองทัพภาคที่สองแต่เป็นพื้นที่จังหวัดตราดของไทยเราครับโดยเฉพาะบ้านชำรากเนี่ยที่มีรายงานออกมาเพิ่มเติมครับพบทหารเขมรขนกำลังจำนวนสามสิบนายเข้าจุดประทัดและก็โยนมาฝั่งไทยเราซึ่งเรื่องนี้เป็นหน่วยนาวิกของไทยเราเองครับออกมาเปิดเผยว่าทหารกัมพูชานั้นจุดประทัดโยนใส่ฝั่งไทยหลายสิบนัดเลยนะครับทำเอาคณะผู้สังเกตการเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าไทยเปิดฉากยิงแต่มันมีเรื่องโบ๊ะแตกมากกว่านั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเองเลยครับที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์หลังจากฝ่ายเขมรนั้นยุติภารกิจคณะผู้สังเกตการ เอ โอ ที ในการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาณบ้านธมอดาหรือว่าบ้านชำรากของฝั่งไทยเรานะครับแล้วในระหว่างตรวจพื้นที่ครับคณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยก็ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นจากฝั่งไทยหลายนัดเลยจนต้องรีบยุติภารกิจถอนกำลังกลับโดยเข้าใจผิดว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากยิงซึ่งเขมรจงใจครับที่จะทำให้เราเนี่ยถูกมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงและก็มีการรายงานกลับไปยังต้นสังกัดของฝ่ายกัมพูชาโดยเรื่องนี้ความจริงแล้วเนี่ยเป็นฝ่ายทหารกัมพูชาเองนะครับที่นำกำลังมาประมาณสามสิบนายเข้ามาประชิดแนวชายแดนบริเวณฐานจอมมวยใกล้บ้านสามหลังก่อนจะทำการจุดประทัดหลายสิบนัดและก็โยนข้ามมาฝั่งไทยเราเนี่ยเพื่อสร้างเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนขณะที่ทหารไทยเราเนี่ยประจำการอยู่ในพื้นที่นะครับก็ได้มีการบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ยืนยันว่าเป็นการยั่วยุจากฝั่งกัมพูชานะครับทำให้คณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าฝ่ายไทยเราเป็นคนที่ละเมิดข้อตกลงแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รายงานข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ทราบโดยทั่วกันแล้วซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยเพราะเขมรเนี่ยก็ยังมีรายงานระบุออกมานะครับว่าคณะผู้สังเกตการณ์ของพวกเขาฝั่งเขาได้ยินเสียงอาวุธปืนจากฝั่งไทยเราเนี่ยขณะลงพื้นที่บ้านธรรมดานะครับจังหวัดโพธิสัตว์ซึ่งก็เลยสั่งระงับภารกิจตรวจสอบก่อนที่จะถอนทีมคณะออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เล็กน้อยมากๆนะครับเรื่องจริงที่ทัพไทยเราแฉออกมาครับเราเห็นเต็มตาเรามีหลักฐานชัดเจนก็คือฐานไทยเราเนี่ยแชร์ยุทธวิธีก่อการร้ายของเขมรครับที่มีการจัดฉากซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเปิดเผยออกมาครับหลังจากกัมพูชาได้แถลงการใหญ่ว่าเรามีการเปิดฉากยิงซึ่งความจริงก็คือคณะ เอ โอ ที ของเขมรครับไม่ใช่ตัวจริงแต่ว่าเป็นคณะ เอ โอ ที ปลอมโดยเราก็เห็นเต็มตาเลยครับว่าการรวมกลุ่มของเขมรจำนวนสามสิบนายนั้นเนี่ยมีการใส่หมวกสีฟ้าก็เลยนำกล้องส่องทางไกลส่องดูพร้อมกับใช้โดรนขึ้นบินเลยครับเพื่อที่จะถ่ายภาพระยะไกลจากนั้นก็มีเสียงดังเกิดขึ้นแล้วการสรุปออกมาครับก็ เป็นการสร้างสถานการณ์ของเขมรนำคนมาใส่หมวกสีฟ้ามารวมตัวกันที่ฐานปฏิบัติการของฝั่งเขาเองแล้วก็ไปให้ข่าวว่าทหารไทยเราเนี่ยโยนระเบิดใส่ซึ่งหากเป็นคณะ เอ โอ ที จริงเขาจะเดินเข้ามาหาแนวที่ของไทยเราเลยนะครับแต่ว่าวันนี้อยู่ห่างไกลประมาณสองร้อยเมตรแล้วมีการตัดภาพเก่าของคณะ เอ โอ ที จริงๆเนี่ยลงพื้นที่มาประกอบด้วยย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากเป็นคณะ เอ โอ ที ของจริงก็จะเดินทางเข้ามาเพื่อประสานงานกับฝั่งไทยเราก่อนซึ่งครั้งก่อนเนี่ยก็เคยมาแล้วก็ประสานงานกันแต่ว่าครั้งนี้ไม่เข้ามาเลยนะครับเหมือนกับว่ากัมพูชาเนี่ยมีการจัดฉากนำคนมาปลอมตัวเป็น เอ โอ ที ครับแล้วก็โยนประทัดใส่ไทยเราเนี่ยมันสร้างข่าวกระพือแบบโอ้โหข่าวชั่วมากๆสำหรับเขมรต้องใช้คำคำนี้เลยครับไม่เคยเห็นเหมือนกันที่จะมาเล่นละครตบตามาว่าร้ายใส่เราแบบหนักหน่วงมากๆนะรอบนี้แล้วประกอบกับกองทัพเรือของเราครับก็มีการออกมาโต้ทันควันด้วยบอกว่ากัมพูชาเผยแพร่ข้อมูลเท็จเรื่องเสียงประทัดแนวชายแดนคือเราไล่ไทม์ไลน์มาเลยนะครับไล่ไทม์ไลน์มาเยอะมากไล่มาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเลยนะครับก็เราพบระเบิดเนี่ยจำนวนมากที่เขมรนำมาวางใหม่เป็นทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู นะครับสภาพใหม่กริบเลยแล้วก็คาดการณ์ว่ามีการลักลอบเข้ามาเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเราก็ได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ตรวจพบว่าทหารกัมพูชาหลายนายเลยครับนำคณะ เอ โอ ที เนี่ยมาปรากฏตัวบริเวณแนวรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยเราจัดทำเอาไว้แล้วก็พยายามจะขอข้ามแนวมายังฝั่งไทยเราซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้อนุญาตให้ทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวแต่อย่างใดจนกระทั่งเมื่อวานนี้แหละครับก็เขมรได้มาสร้างสถานการณ์กระพือข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับคณะ เอ โอ ที ปลอมนะครับ <laughs> ย้ำว่าคณะ เอ โอ ที ปลอมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยถ้าเกิดมาปลอมแบบนี้กับเขมรเองโชคยังดีนะครับที่ทัพเรือของเราเนี่ยมีความรอบคอบหน่วยนาวิกตราดของเราเนี่ยรอบคอบมากๆทั้งได้มีภาพและก็บินโดรนเก็บสำรวจทุกอย่างจนมีหลักฐานแฉความจริงกับฝั่งของเขมรเองดิ้นไม่หลุดแน่นอนนะครับอะไรเอามาเนี่ยเราแฉไปหมดตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจนตรอกนะถ้าเกิดไม่จนตรอกเนี่ยเขมรไม่ทำแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยมันย้อนแย้งกับข้อตกลงจริงๆนะครับพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีเราเพราะเขารู้แล้วแหละว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นรองเราเยอะมากนะครับนอกจากว่าจะทำให้เราเนี่ยถูกล้อมด้วยชาติมหาอำนาจหรือว่าถูกล้อมด้วยชาติที่สามแต่ว่าเราเนี่ยก็เอาตัวรอดได้เหมือนกันเลยทำให้เขมรครับทำเลยเถิดแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการรบนอกแบบไม่ว่าจะเป็นการวางทุ่นระเบิดไม่ว่าจะเป็นการปลอมคณะ เอ โอ ที ทำได้ทุกอย่างจริงๆกับประเทศสแกมเมอร์ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยตั้งรับหรือว่ารอหลักฐานความจริงอย่างเดียวนะครับเพราะว่ากลาโหมเนี่ยมีไฟเขียวออกมาแล้วกับกฎการปะทะนะครับหากเขมรมีการล้ำแดนเนี่ยเราจะเจรจาก่อนถ้าเจรจาแล้วยังไม่หยุดเนี่ยเราก็ยิงได้เลยแต่จังหวะแรกเนี่ยดอกแรกคือให้ยิงเตือนก่อนถ้าเกิดยิงเตือนแล้วเขมรไม่หยุดก็ยิงตรงไปเลยอันนี้คือกฎการปะทะของไทยเราที่มีไฟเขียวออกมาแล้วนะครับกับกระทรวงกลาโหมเองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวหลังจากนี้เนี่ยคงจะได้เห็นกันมากขึ้นแหละในความเด็ดขาดของทหารแนวหน้าส่วนอัปเดตเกี่ยวกับการปักหมุดเขตแดนร่วมกันระหว่างไทยกับเขมรที่จังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วนั้นเมื่อวานนี้ครับเจออุปสรรคก็คือลมแรงและก็มีพื้นที่ป่าเยอะทำให้มีดำเนินการรังวัด จี พี เอส ครับได้จำนวนแปดจุดเท่านั้นพร้อมกับบินโดรนภาพถ่ายทางอากาศนั้นได้หนึ่งภาพหนึ่งเที่ยวบินในระยะทางแปดร้อยเมตรนะครับมีอุปสรรคเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศมีลมแรงทำให้ในช่วงเช้าไม่สามารถบินโดรนได้เลยแล้วพื้นที่ที่สองครับก็เป็นป่าค่อนข้างทึบนะทำให้การกรุยทางเข้าไปเนี่ยค่อนข้างลำบากซึ่งวันนี้ก็จะมีการสำรวจต่อเหมือนกันในบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งเราก็มีการนำคณะทูตทหารทั้งหมดสิบเจ็ดชาตินะครับลงพื้นที่ด้วยแล้วชาติสวีเดนเลยครับเขาก็มีคำถามยิงตรงไปยังฝั่งเขมรว่าเฮ้ยคุณได้จัดการสแกมเมอร์หรือเปล่าเนี่ยคุณปฏิเสธมาแต่ว่าฉันไม่เชื่อนะเพราะฝั่งไทยมีหลักฐานชัดเจนแล้วเขมรได้ทำอะไรแล้วหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามจากทูตทหารของฝั่งสวีเดนนะครับที่ออกมาถามถึงเขมรด้วยก็กลายเป็นเราโยนความจนตรอกเนี่ยให้กับเขมรไปแล้วนะครับถ้าเกิดไม่จนตรอกเขาไม่ทำแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะอย่าลืมว่าเล่ห์เหลี่ยมเขมรมันมีเยอะจริงๆก็ยังไงต้องรออัปเดตติดตามเฝ้าระวังกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากนี้เล่ห์เหลี่ยมเขมรจะมีอะไรกันบ้างผมว่าเราน่าจะรับมือได้นะเพราะว่าเจอมาทุกรูปแบบกับเล่ห์เหลี่ยมกับโอ้โหหลายต่อหลายอย่างซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ศรีนครศูนย์หนึ่งเช็คอินหกวสอง
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร